สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เสียงจริงในใจ คุณเคยมีช่วงเวลาที่อยากทำอะไรบางอย่าง แต่สุดท้ายก็หยุดตัวเองเพราะความกลัวไหมครับ อยากเริ่มต้นธุรกิจใหม่ แต่กลัวล้มเหลว อยากสารภาพความรู้สึกกับใครสักคน แต่กลัวถูกปฏิเสธ อยากเปลี่ยนเส้นทางชีวิต แต่กลัวคนอื่นจะไม่เข้าใจ ความกลัวคือสิ่งที่อยู่กับเราทุกคนครับ ไม่มีใครหนีพ้น มันไม่เลือกเพศ ไม่เลือกวัย ไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จแค่ไหนก็ตาม ความกลัวก็ยังอยู่ เพียงแต่รูปแบบมันเปลี่ยนไปตามแต่ละช่วงชีวิตเท่านั้นครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ความกลัวไม่ใช่ศัตรู และไม่ใช่สิ่งที่เราต้องพยายามกำจัดออกจากชีวิตเสมอไปครับ ความกลัวเป็นเหมือนเพื่อนคนหนึ่งที่พยายามปกป้องเรา เพียงแต่มันอาจจะใช้วิธีการที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนถูกขังอยู่กับที่ ผมอยากชวนคุณลองเปลี่ยนวิธีคิดวันนี้ครับ ลองมองความกลัวไม่ใช่กำแพง แต่คือบทสนทนากับหัวใจของตัวเอง ลองนึกดูสิครับ เวลาที่เรากลัว จริง ๆ แล้วหัวใจเรากำลังพูดอะไรกับเราอยู่ บางทีมันอาจกำลังบอกว่า ฉันยังไม่มั่นใจพอ บางทีมันอาจกำลังบอกว่า ฉันอยากได้การเตรียมตัวมากกว่านี้ หรือบางทีมันอาจกำลังบอกว่า นี่คือสิ่งที่สำคัญกับฉันมาก เลยทำให้ฉันกลัวจะเสียมันไป ความกลัวจึงไม่ใช่สัญญาณบอกให้เราหยุดเสมอไปนะครับ แต่เป็นสัญญาณให้เราฟังหัวใจให้ลึกขึ้น ผมจำได้ว่าครั้งหนึ่ง ผมเคยถูกชวนขึ้นเวทีพูดต่อหน้าคนร้ายร้อยคน ตอนแรกผมตื่นเต้นมาก แต่พอใกล้วันจริง ความกลัวก็เริ่มก่อตัวขึ้น ผมกลัวว่าจะพูดผิด ผมกลัวว่าคนฟังจะไม่สนใจ ผมกลัวว่าจะทำให้ตัวเองดูแย่ ตอนนั้นผมถามตัวเองว่า ความกลัวกำลังจะหยุดฉันไว้ หรือกำลังจะสอนอะไรฉัน พอผมลองนั่งเงียบๆ ฟังใจตัวเอง ผมก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นเบาๆ มันเหมือนกับหัวใจพูดว่า นายกลัวเพราะนายให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มาก มันสำคัญกับนายจริง ๆ ผมเลยเข้าใจทันทีว่า ความกลัวไม่ได้มาทำลายผม แต่มันกำลังบอกว่า ผมกำลังยืนอยู่ในพื้นที่ที่มีความหมาย ถ้าไม่สำคัญกับผมจริง ๆ ผมคงไม่กลัวเลยด้วยซ้ำ นั่นแหละครับ คือความงดงามของความกลัว มันคือหลักฐานว่าเรากำลังก้าวออกจากพื้นที่เดิมที่คุ้นเคย และกำลังเข้าใกล้สิ่งที่มีความหมายสำหรับเรา ลองนึกถึงครั้งที่คุณกลัวครั้งใหญ่ในชีวิตสิครับ ไม่ว่าจะเป็นครั้งแรกที่คุณสอบสัมภาษณ์งาน ครั้งแรกที่คุณขึ้นเวที หรือครั้งแรกที่คุณพูดความจริงในใจออกมา ความกลัวในตอนนั้นอาจทำให้คุณสั่น แต่ถ้าคุณลองย้อนกลับไปดู มันก็คือประตูที่ทำให้คุณเติบโตขึ้น ผมอยากให้คุณลองเปลี่ยนมุมมองว่า ความกลัวคือข้อความที่หัวใจส่งมา และวิธีที่ดีที่สุดในการรับมือกับมันคือ การเปิดบทสนทนากับตัวเอง ลองถามว่า จริง ๆ แล้ว ฉันกำลังกลัวอะไร กลัวล้มเหลว หรือกลัวสายตาคนอื่น กลัวความเจ็บปวด หรือกลัวจะไม่เป็นที่ยอมรับ เมื่อคุณระบุได้ว่าคุณกำลังกลัวอะไร ความกลัวนั้นจะเริ่มอ่อนกำลังลง เพราะมันไม่ใช่เงาดำที่คลุมอยู่ในใจอีกต่อไป แต่มันถูกทำให้เห็นชัดว่าเป็นสิ่งใดกันแน่ ในบทสนทนากับใจตัวเอง บางทีคุณอาจจะได้ยินเสียงที่อ่อนโยนมากกว่าที่คิด มันอาจพูดว่า ฉันกลัวก็จริง แต่ฉันยังอยากลอง มันอาจพูดว่า ฉันกลัวความผิดหวัง แต่ฉันก็รู้ว่าการไม่ทำอะไรเลย เจ็บปวดยิ่งกว่า มันอาจพูดว่า ฉันกลัวจะไม่เก่งพอ แต่ฉันก็อยากเห็นตัวเองเติบโตไปกว่านี้ และเสียงเหล่านี้แหละครับ ที่จะกลายเป็นพลังให้คุณก้าวต่อ แม้จะยังมีความกลัวอยู่ก็ตาม เพราะฉะนั้น ถ้าตอนนี้คุณกำลังกลัวอะไรอยู่ ผมอยากบอกคุณว่า ไม่เป็นไรเลย ความกลัวไม่ใช่สัญญาณว่าคุณอ่อนแอ แต่มันคือสัญญาณว่าคุณกำลังยืนอยู่ตรงหน้าสิ่งที่สำคัญกับคุณจริง ๆ และแทนที่จะผลักมันออกไป ลองหันกลับมาคุยกับมันสักครั้ง คุณอาจพบว่าความกลัวไม่ได้มาขัดขวาง แต่กำลังพาคุณเดินไปสู่เส้นทางที่หัวใจคุณอยากให้คุณก้าวไป
ในวันที่เรากำลังเผชิญความกลัว หลายคนเลือกจะหนี บางคนพยายามทำเป็นไม่รู้สึก บางคนกดมันไว้ลึกๆ และบอกตัวเองว่า ฉันต้องเข้มแข็ง ต้องไม่กลัว แต่คุณรู้ไหมครับ ยิ่งเราพยายามทำเป็นไม่กลัว ความกลัวก็ยิ่งแทรกซึมอยู่ข้างใน รอวันที่จะระเบิดออกมา ความจริงแล้วความกลัวไม่ใช่สิ่งที่ต้องถูกกดทับ แต่คือสิ่งที่ต้องถูกยอมรับ และรับฟังเหมือนเพื่อนคนหนึ่งที่มาเคาะประตูห้องเรา ถ้าเราไม่เปิดประตู มันจะเคาะดังขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเราเปิดประตูและบอกว่า ฉันรู้แล้วว่าเธออยู่ตรงนี้ เสียงเคาะก็จะเบาลงทันที คุณอาจจะถามว่า แล้วเราจะคุยกับความกลัวอย่างไร ผมอยากชวนคุณลองทำสิ่งหนึ่งครับ ลองนั่งเงียบๆ แล้วเขียนออกมาว่า ตอนนี้ฉันกำลังกลัวอะไร เขียนออกมาให้หมด ไม่ต้องสวย ไม่ต้องสมบูรณ์ ไม่ต้องให้ใครอ่าน แค่เขียนเพื่อให้ตัวเองได้ยินความจริงจากใจ บางทีคุณอาจจะพบว่า ความกลัวไม่ได้ใหญ่เท่าที่คุณคิด เช่น คุณไม่ได้กลัวการล้มเหลวจริง ๆ แต่คุณกลัวสายตาของคนอื่นที่จะมองว่าคุณล้มเหลว หรือคุณไม่ได้กลัวความเปลี่ยนแปลงจริง ๆ แต่คุณกลัวความไม่แน่นอนที่มาพร้อมกับมัน การทำความเข้าใจกับความกลัวจึงไม่ใช่การต่อสู้ แต่คือการทำความรู้จัก ผมเคยเจอคนคนหนึ่งที่อยากลาออกจากงานมานานแล้ว แต่ไม่กล้าสักที เขาบอกว่า ผมกลัว ผมถามว่า คุณกลัวอะไร เขาเงียบไปสักพัก ก่อนจะตอบว่า ผมกลัวว่าออกมาแล้วผมจะไม่มีค่า ผมจะไม่ประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่น เห็นไหมครับ จริงๆ แล้วเขาไม่ได้กลัวการไม่มีงานทำ แต่เขากลัวความรู้สึกด้อยค่าที่อาจเกิดขึ้นหลังจากนั้น และเมื่อเขามองเห็นความจริงข้อนี้ เขาก็เริ่มหาวิธีรับมือ ไม่ใช่แค่หนีความกลัวไปเรื่อยๆ ความกลัวจึงเป็นเหมือนกระจกสะท้อนความจริงภายในใจเรา บางคนกลัวการถูกปฏิเสธ เพราะลึกๆ เขาอยากเป็นที่ยอมรับ บางคนกลัวความล้มเหลว เพราะลึกๆ เขาผูกคุณค่าตัวเองไว้กับความสำเร็จ บางคนกลัวการสูญเสีย เพราะลึกๆ เขารักสิ่งนั้นมากกว่าที่เคยรู้ตัว เมื่อเราเห็นว่าความกลัวกำลังสะท้อนอะไรในใจเรา นั่นคือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลง ผมอยากให้คุณนึกถึงช่วงชีวิตที่คุณเคยกลัวมากที่สุด แต่คุณก็ยังทำสิ่งนั้นอยู่ดี ลองคิดดูสิครับ หลังจากคุณทำเสร็จแล้วคุณรู้สึกยังไง ใช่ครับ ความกลัวมันยังอยู่ แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือ ความมั่นใจ คุณค้นพบว่าตัวเองมีพลังมากกว่าที่คิด และครั้งต่อไปความกลัวแบบเดิมจะไม่ทำให้คุณหยุดง่าย ๆ อีกต่อไป เหมือนกับนักกีฬาที่ลงแข่งครั้งแรก เขากลัวจนมือสั่น แต่เมื่อเขาผ่านไปได้ เขาจะมีแรงใจมากขึ้นสำหรับการแข่งขันครั้งต่อๆไป ความกลัวไม่ได้หายไป แต่มันกลายเป็นพลังที่ผลักให้เราเติบโต อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ ความกลัวมักจะขยายตัวในความเงียบและความมืดของใจเรา แต่เมื่อเราแบ่งปันมันออกมา ความกลัวจะเล็กลงอย่างน่าแปลกใจ คุณเคยสังเกตไหมครับ เวลาที่คุณเล่าเรื่องที่กลัวให้เพื่อนฟัง บางครั้งคุณถึงกับหัวเราะออกมา เพราะคุณเพิ่งตระหนักว่า จริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น การมีใครสักคนที่เรากล้าบอกความกลัว เป็นเหมือนการเอาเงามืดออกมาเจอแสงแดด มันอาจยังอยู่ แต่ไม่ได้น่ากลัวเหมือนตอนอยู่ในความมืดอีกต่อไป ความกลัวจึงไม่ใช่สิ่งที่เราต้องกำจัด แต่คือสิ่งที่เราต้องกอดเอาไว้ เวลาที่คุณกลัว ลองบอกกับตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ ฉันรู้ว่าเธอกำลังกลัว แต่เราจะไปด้วยกัน นี่แหละครับ คือบทสนทนาที่อ่อนโยนที่สุด ที่คุณจะให้กับหัวใจตัวเอง ไม่ใช่การด่า ไม่ใช่การกดทับ แต่คือการยอมรับว่าความกลัวเป็นส่วนหนึ่งของการมีชีวิต และเรายังสามารถก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับมันได้ ถ้าตอนนี้คุณกำลังกลัวอะไรอยู่ ผมอยากบอกคุณว่า คุณไม่ได้อ่อนแอ และคุณไม่ได้อยู่คนเดียว ความกลัวคือหลักฐานว่าคุณกำลังจะเติบโต กำลังจะก้าวออกจากพื้นที่เดิม และกำลังจะไปเจอกับสิ่งที่สำคัญสำหรับชีวิตคุณ จงอย่าหนีมัน แต่ลองเปิดบทสนทนากับหัวใจ แล้วคุณจะพบว่า ความกลัวไม่ได้เป็นศัตรูเลย แต่มันคือเพื่อนที่กำลังบอกคุณว่า นี่แหละคือสิ่งที่มีความหมายกับเธอจริง ๆ
ความกลัวเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้จะอยู่กับมันมาตั้งแต่เด็กครับ ตอนเด็กๆ เรากลัวความมืด เรากลัวถูกทิ้ง เรากลัวสอบตก แต่เมื่อเราโตขึ้น ความกลัวก็เปลี่ยนรูปแบบไป มันอาจกลายเป็นความกลัวการล้มเหลวในชีวิต ความกลัวการถูกตัดสิน ความกลัวว่าจะไม่เป็นที่รักหรือไม่เพียงพอ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ความกลัวจะเติบโตไปพร้อมกับเราเสมอ ไม่ว่าเราจะอยู่ในวัยไหน มันก็จะปรากฏในรูปแบบที่ต่างออกไป แต่หัวใจของมันยังเหมือนเดิม คือการพยายามปกป้องเรา เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญไม่ใช่การหนี หรือพยายามกำจัดมัน แต่คือการสร้างความสัมพันธ์ใหม่กับความกลัว ให้มันกลายเป็นครูมากกว่าที่จะเป็นศัตรู ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าคุณกำลังจะทำอะไรสักอย่างที่สำคัญมาก แล้วคุณรู้สึกกลัวสุดๆ นั่นไม่ได้แปลว่าคุณไม่ควรทำ แต่แปลว่าคุณกำลังจะก้าวไปสู่บางสิ่งที่ยิ่งใหญ่พอ ที่จะทำให้หัวใจคุณสั่นสะเทือน ความกลัวคือสัญญาณว่า นี่คือสิ่งที่มีความหมาย เพราะถ้ามันไม่สำคัญกับคุณเลย คุณก็คงไม่รู้สึกกลัว ผมเคยคุยกับคนที่อยากเริ่มทำธุรกิจของตัวเอง เขาบอกว่าเขากลัวมาก กลัวว่าจะล้มเหลว กลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเขาบ้า กลัวว่าจะเสียเงินเสียเวลาไปเปล่าๆ ผมเลยถามเขากลับว่า แล้วถ้าคุณไม่กลัวเลย คุณจะทำมันไหม เขาตอบทันทีว่าทำแน่นอน นั่นคือสิ่งที่ความกลัวกำลังบอกครับ จริงๆ แล้วเขาอยากทำ อยากลอง เพียงแต่ความกลัวเข้ามาบอกว่า ถ้าจะทำต้องเตรียมตัวให้ดีนะ ความกลัวเลยกลายเป็นครูที่ช่วยให้เขามีสติระวัง ไม่ใช่กำแพงที่ห้ามเขาก้าวเดิน ความกลัวหลายครั้งก็เหมือนเป็นแสงไฟที่ชี้ทาง ให้เรารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราสนใจจริง ๆ ลองคิดดูสิครับ เวลาเรากลัวที่จะพูดความรู้สึกกับใครบางคน นั่นแปลว่า คนคนนั้นมีความหมายกับเราจริง ๆ เวลาเรากลัวที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ นั่นแปลว่า สิ่งนั้นมีค่ามากพอที่จะทำให้เราสั่นไหว เวลาเรากลัวที่จะสูญเสีย นั่นแปลว่า สิ่งนั้นคือสิ่งที่เรารักอย่างแท้จริง ถ้าเราเริ่มมองความกลัวแบบนี้ เราจะพบว่าแท้จริงแล้ว ความกลัวคือแผนที่ที่ชี้ไปยังสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดในชีวิตเรา
แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องยอมรับว่า ความกลัวบางชนิด อาจทำให้เราเป็นอัมพาตไม่กล้าขยับ ไม่กล้าเริ่มต้น สิ่งที่เราต้องเรียนรู้จึงไม่ใช่การหนี แต่คือการก้าวเล็กๆ ไปพร้อมกับมัน คุณไม่จำเป็นต้องหายกลัวแล้วค่อยเริ่ม คุณสามารถเริ่มทั้งที่ยังกลัวอยู่ได้ ถ้ากลัวการพูดต่อหน้าคนมากๆ ลองเริ่มจากการพูดในที่ประชุมเล็กๆ ก่อน ถ้ากลัวการเปลี่ยนงาน ลองหาข้อมูลพูดคุยกับคนที่ทำในสายงานนั้น ถ้ากลัวการล้มเหลว ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่ล้มแล้วไม่เจ็บจนเกินไป เมื่อคุณก้าวเล็กๆ ไปพร้อมกับความกลัว คุณจะเริ่มเห็นว่า ความกลัวไม่ได้ทำให้คุณหยุด แต่กลับทำให้คุณมีสติและระวังตัวมากขึ้น ผมจำได้ว่าเคยอ่านประโยคนึงที่ติดอยู่ในใจมาก มันบอกว่า ความกลัวคือที่ที่คุณควรไป ไม่ใช่ที่ที่คุณควรหนี เพราะถ้าคุณกลัว นั่นแปลว่าที่ตรงนั้นมีบางสิ่งที่สำคัญกับคุณ และถ้าคุณเลือกจะก้าวเข้าไปใกล้มันทีละน้อย คุณจะพบว่าความกลัวไม่ได้ฆ่าคุณ แต่มันกำลังสร้างคุณ ผมอยากให้คุณลองนึกถึงความกลัวที่กำลังอยู่กับคุณตอนนี้ แล้วลองถามตัวเองว่า ความกลัวนี้กำลังปกป้องฉันจากอะไร ความกลัวนี้กำลังบอกว่าฉันให้ความสำคัญกับอะไร ถ้าฉันก้าวเล็กๆ ไปข้างหน้า ความกลัวนี้จะเปลี่ยนเป็นพลังได้ยังไง นี่คือบทสนทนาที่คุณควรมีอย่างซื่อสัตย์กับหัวใจ เพราะเมื่อคุณกล้าฟัง คุณจะพบว่า ความกลัวไม่ใช่ศัตรูเลย แต่มันคือสัญญาณว่า คุณกำลังจะก้าวเข้าสู่สิ่งใหม่ที่มีความหมาย และสิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากใน part นี้คือ อย่ารอให้ความกลัวหายไปก่อนแล้วค่อยเริ่มต้น เพราะความกลัวไม่มีวันหายไปหมด แต่มันจะเล็กลงเรื่อยๆ ทุกครั้งที่คุณก้าวผ่านมันไป การเริ่มต้นทั้งที่ยังกลัวอยู่ นี่แหละครับ คือความกล้าของจริง
เมื่อเรามองความกลัวไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเพื่อนที่คอยส่งสัญญาณเตือน เราจะเริ่มเข้าใจว่ามันอยู่กับเราเสมอ และเราสามารถเดินไปข้างหน้าพร้อมกับมันได้ ความกลัวไม่ใช่สิ่งที่ต้องกำจัด เพราะต่อให้คุณประสบความสำเร็จมากแค่ไหน ความกลัวก็ยังอยู่ เพียงแต่เปลี่ยนรูปร่างไป เช่น คนที่เคยกลัวการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ พอประสบความสำเร็จแล้ว ก็อาจกลัวว่าจะรักษามันไว้ได้ คนที่เคยกลัวความล้มเหลว พอผ่านความล้มเหลวมาหลายครั้ง ก็อาจกลัวการไม่กล้าลองสิ่งใหม่ ๆ อีก เพราะฉะนั้นความกลัวจะอยู่คู่กับชีวิตเสมอ ไม่ใช่เพื่อทำให้เราหยุด แต่เพื่อให้เรามีสติและเลือกสิ่งที่สำคัญจริง ๆ สิ่งที่ทำให้ชีวิตแตกต่างกันไม่ใช่ว่าใครไม่มีความกลัว แต่คือใครกล้าที่จะก้าวแม้ยังกลัวอยู่ ความกล้าจริง ๆ ไม่ได้หมายถึงการไม่มีความกลัว แต่คือการตัดสินใจเดินหน้าทั้งที่หัวใจยังสั่นอยู่ ความแข็งแรงจริง ๆ ไม่ได้หมายถึงการไม่เคยลังเล แต่คือการยอมรับว่าฉันกลัว และยังเลือกที่จะลอง และความหมายจริง ๆ ของการใช้ชีวิตไม่ได้อยู่ที่การหนีความกลัว แต่อยู่ที่การเปลี่ยนมันเป็นครู เป็นแรงผลักดันให้เราเติบโต ผมอยากเล่าเรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่ง เขาฝันอยากเป็นนักดนตรี แต่กลัวว่าจะไม่มีใครฟังเพลงของเขา กลัวว่าจะถูกหัวเราะ กลัวว่าจะไม่มีอนาคต เขาใช้เวลาหลายปีซ่อนความฝันเอาไว้ แต่วันหนึ่งเขาตัดสินใจว่า ฉันจะลองแม้จะยังกลัวอยู่ เขาเริ่มต้นด้วยการอัดคลิปเล็ก ๆ ลงบนอินเทอร์เน็ต ไม่ใช่เพราะเขาหายกลัวแล้ว แต่เพราะเขายอมรับความกลัว และเลือกจะเดินไปพร้อมมัน ผลลัพธ์คือ มีคนฟัง มีคนเชื่อมโยงกับเพลงของเขา และมันทำให้เขาค้นพบว่าความฝันของเขามีค่าเสมอ แม้จะมีความกลัวอยู่ข้างๆก็ตาม เขาบอกว่า ถ้าวันนั้นฉันรอจนกว่าจะไม่กลัวเลย ฉันคงไม่ได้เริ่มต้นอะไรสักอย่าง เพราะฉะนั้นหากวันนี้คุณยังมีความกลัวอยู่ในใจ ผมอยากบอกกับคุณว่า มันไม่ใช่เรื่องผิด และไม่ใช่สัญญาณว่าคุณอ่อนแอ แต่เป็นสัญญาณว่าคุณกำลังจะก้าวเข้าใกล้สิ่งที่มีความหมาย ลองเปิดบทสนทนากับหัวใจตัวเองอย่างอ่อนโยน ถามว่าจริง ๆ แล้วฉันกลัวอะไร แล้วตอบมันด้วยความจริงใจ จากนั้นเลือกก้าวเล็ก ๆ ที่คุณทำได้แม้จะยังกลัวอยู่ และทุกครั้งที่คุณก้าว ความกลัวจะเล็กลง ความมั่นใจจะใหญ่ขึ้น จนวันหนึ่งคุณจะหันกลับมามองและพูดได้ว่า ดีแล้วที่วันนั้นฉันกลัว เพราะมันทำให้ฉันกลายเป็นคนที่กล้าขึ้นกว่าเดิม ความกลัวจะอยู่กับเราเสมอครับ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะให้มันเป็นโซ่ตรวน หรือให้มันเป็นเข็มทิศนำทาง ถ้าเรากล้าที่จะคุยกับมันด้วยหัวใจ เราจะพบว่าความกลัวไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนี แต่เป็นเพื่อนที่ทำให้เรามีชีวิตอย่างแท้จริง แล้วคุณล่ะ วันนี้คุณกำลังกลัวอะไรอยู่ และคุณพร้อมจะเปิดบทสนทนากับหัวใจตัวเองหรือยัง ลองเล่าให้ฟังในคอมเมนต์เผื่อเรื่องของคุณจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ